พรรคเพื่อไทยผิดหวังรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มีท่าทีสนับสนุนให้มีการรัฐประหาร ส่วนการประชุมร่วมกับกอรส.พรรคเพื่อไทยยินดีร่วมหารือภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญ นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกระแสข่าวเรื่องที่มีแกนนำพรรคเพื่อไทยและตระกูลชินวัตรเดินทางออกนอกประเทศนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด โดยแกนนำพรรคทุกคนยังคงทำงานตามปกติและยังคงมีรัฐบาลรักษาการอยู่ ทั้งนี้การที่ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือกอรส.เชิญทุกกลุ่มการเมืองและกลุ่มแกนนำการเคลื่อนไหวทางการเมืองมาร่วมประชุมนั้นพรรคเพื่อไทยตอบรับข้อเสนอและขอให้การหารือนั้นอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญ
ทางพรรคเอง ก็จะตอบรับและก็จะมีการ ไปร่วมประชุมด้วยนะครับโดยมีการเสนอ ตัวบุคคลทางพรรคได้มอบหมายมี5ท่านคือท่าน รองหัวหน้าพรรคท่านวิโรจน์เปาอินทร์ท่านเลขาธิการพรรคนายภูมิธรรม เวชยชัย แล้วก็ผมนะครับโฆษกพรรครวมถึง อาจารย์ ชูศักดิ์ศิรินิลฝ่ายกฎหมาย แล้วก็ยังมีอาจารย์วันนอร์ นะครับซึ่งในฐานะที่เป็นแกนนำพรรคนะครับก็จะไปร่วมหารือ ในการเชิญของ ทาง ผู้อำนวยการรส.ขณะนี้นะครับ
โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวอีกว่ารู้สึกแปลกใจต่อแนวทางของพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ในเชิงยุยงให้เกิดการรัฐประหารแสดงให้เห็นชัดเจนว่าฝักใฝ่อำนาจเผด็จการซึ่งพรรคเพื่อไทยรู้สึกผิดหวังกับพรรคประชาธิปัตย์เป็นอย่างยิ่งที่ดำเนินแนวทางขัดต่อหลักประชาธิปไตย
การนำเสนออย่างนี้ผมผิดหวังกับการทำงานของนายนิพิฏฐ์รวมถึงสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ที่ พรรคประชาธิปัตย์เคยต้านการรัฐประหาร เคยต้านการปฏิวัติแต่ มาในยุคนี้ โดยเฉพาะการนำของนายอภิสิทธิ์และสมาชิกอย่างนายนิพิฏฐ์ กลับมานำเสนอในสิ่งที่ขัดกับความรู้สึกของประชาชนคนไทย
ส่วนกรณีนายไพบูลย์นิติตะวันสวสรรหาเตรียมส่งเรื่องให้วุฒิสภาส่งเรื่องต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยเรื่องที่รัฐบาลประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นแค่เกมการเมืองเท่านั้นเพื่อสร้างความขัดแย้งให้มีมากขึ้นจึงขอเรียกร้องให้นายไพบูลย์ยุติการกระทำดังกล่าวนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะทีมกฎหมายพรรคเรียกร้องวุฒิสภายุติความพยายามในการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีนอกรัฐธรรมนูญและต้องการให้ศาลรัฐธรรมนูญเร่งวินิจฉัยว่า การประชุมของวุฒิสภาขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 68 หรือไม่ หลังศาลรัฐธรรมนูญเคยระบุให้ครม.ชุดปัจจุบันรักษาการจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่